ซึ่งไปดูอีกหนึ่งพื้นที่ที่ยังคงมีเรื่องของปัญหาการลักลอบลำเลียงยาเสพติดนั่นก็คือบริเวณชายแดนด้านอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ครับซึ่งครั้งนี้ทางด้านของทหารพรานกองกำลังผาเมืองก็ได้มีการปะทะกับขบวนการค้ายาเสพติดโดยสามารถยึดยาบ้าได้จำนวน สองแสน เม็ดครับพร้อมเฮโรอีน เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัมในพื้นที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ครับ เจ้าหน้าที่จากกองบังคับการควบคุมทหารพรานศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สามได้รับรายงานว่ามีบุคคลจำนวนหนึ่งเดินผ่านเครื่องมือเฝ้าตรวจชายแดน จึงได้มีการจัดกำลังพลเข้าตรวจสอบก็พบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยประมาณสามคนแต่ละคนก็มีเป้สัมภาระและสะพายอาวุธปืนเดินเข้ามาในพื้นที่ชายแดนในเขตบ้านป่ากุ้ยตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ค่ะเมื่อเจ้าหน้าที่แสดงตนเพื่อขอเข้าตรวจค้นนะคะ กลุ่มบุคคลดังกล่าวค่ะ ได้ใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิด ยิงใส่เจ้าหน้าที่เพื่อเปิดทางหนี จึงเกิดการปะทะกันนานนะคะ ประมาณ ห้า นาทีค่ะ เจ้าหน้าที่ทุกนายปลอดภัยดีนะคะ ขณะที่ฝ่ายตรงข้าม เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าน่าจะล่าถอยเข้าไปในป่าลึก ซึ่งเป็นเขตพื้นที่ตะเข็บชายแดนค่ะจึงเข้าตรวจสอบพื้นที่บริเวณที่ประทะนะคะ ก็พบเป้ดัดแปลงจากกระสอบปุ๋ยตกอยู่ สาม ใบด้วยกันนะคะ ภายในเป็นยาบ้ากว่า สองแสน เม็ด เฮโรอีนบรรจุในขวดจำนวน สามสิบ ขวด น้ำหนักขวดละประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัม น้ำหนักรวมนะคะ ยี่สิบสองจุดห้า กิโลกรัมค่ะ จึงนำของกลางทั้งหมดนะคะ ส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรแม่อาย ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ